สวัสดีครับวันนี้ วันนี้เพื่อนเดีย เอฟ ซี ก็พามาเที่ยวบ้านเขา นะครับ ที่ชลบุรีแถว อ่าอำเภอ พานทองครับ เป็นแถวนี้เป็นหมู่บ้านที่เขาซื้อไว้แล้ว เออ เนี่ยครับ <laughs> ตามอันนี้
สวัสดีครับ
แถวหมู่บ้านอะไรเอ่ย
หมู่บ้านประภัสสรยี่สิบสามชลบุรีครับผม
ครับแถวใกล้ๆอำเภอพานทอง เขต
อมตะ
อมตะโอ้นี่
อมตะพานทองครับผม
เป็นบ้านที่ซื้อไว้อย่างดีสวยงามมากเลย
คือว่าสามกว่าปีสามปีกว่าแล้วครับ
เออสามปีกว่าแล้ว
สามปีกว่า
อันนี้พามาเที่ยวนะครับ มาสัมผัส ที่บ้านเช่าอยู่กินยังไง อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับสำหรับบ้านบ้านเพื่อนนะครับ วันนี้ <laughs> นี่ในบรรยากาศครับโอ้ย
บรรยากาศวัยรุ่นซอยสามครับวันนี้เงียบนิดนึงเขาไปทำงาน
สถานที่ อืม ครับอืมเป็นบ้าน
ถ้าเป็นกลางคืนนี่ตอนแรกนี่จะโอ้ยเยอะเลย
หลังนี้ บ้านนี้ก็คือต้องหลังราคานี่โอ้หลักล้านเลยนะครับท่านผู้ชม
สองล้านกว่าบาท
เออครับใช่
สองสองครึ่งสองครึ่งสองกลางกลาง
นี่ ใช่ ใช่ เดี๋ยวเราก็จะจะกินข้าวกัน เดี๋ยว มีอะไรเลาะๆเด็ดๆกันเที่ยวตรงนั้นตรงนี้จะถ่ายให้ดูครับบริเวณแถวนี้ <laughs> เออ เลี้ยงบ่อเลี้ยงกุ้ง <laughs> เลี้ยงกุ้งมีเครื่องเสียงด้วย โอ้โห เครื่องเสียงผู้ใดก็เดี๋ยวมาตั้งไว้ข้างนอก
ฮะ
<laughs> เครื่องเสียงตัว
มันบ่มีแนวมันบ่มีหม่องไว้อะ
โอ้ดิอ๋อ
เครื่องเสียงติดหลังรถบัดที่นี่ถอดออก
ครับ อืม
ถอดออกบ่มีหม่องไว้นะ
อืมรถคันนี้บ่
บ่รถกระบะ
โอ้รถกระบะอืม
ไปเกา
อืมครับ
รถกระบะ
อืมเป็นบรรยากาศนะครับ ในบ้านข้างหลังก็จะเป็นห้องครัวห้องอะไรเนาะอันนี้ก็จะเป็นห้องชั้นบน
อืม
นะครับ มีห้องน้ำห้องอะไรนี่ครับบรรยากาศเดินขึ้นก็เป็นข้างบนก็จะมีห้องนอนอีกนะครับ
ห้องนอนสามห้องนอน
อันนี้อันนี้ก็ ห้องนอนสามห้องนอน
กับหนึ่งห้องน้ำข้างบนตรงนั้นเป็นห้องน้ำ
แล้วก็ หนึ่งหนึ่งห้องน้ำข้างบนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำข้างล่างด้วยนะครับผมอืม
ห้องน้ำก็ ประมาณนี้ห้องน้ำข้างล่าง
ห้องน้ำประมาณนี้ ครับโอเคครับ อืมครับ โอ้
ห้องครัวห้องครัวก็จะรกนิดหนึ่ง
เออ เออเออครับ
ดูก็
อยู่กับแม่คุณแม่ก็มา
พิจาร
แม่กับมาครับ <laughs> ยาย
เดี๋ยวเพื่อมีมีมีข้างๆ
กินข้าวกินน้ำกันได้ยาย เออ
ปลูกบักฮุงนะ
ฮะปู
ปลูกบักฮุงนะ
โอ้ปูหง
คืออะไร
โอ้ปูหงโอ้แน่นอนเนอะเออ
ปลูกบักฮุงปลูก ปลูกตะไคร้
เออดีดี
นี่เนี่ยอันนี้ก็มี กอข่า
เออขอคาเออ
อ่าอันนี้เรื่องเรื่องหอย
เลี้ยงหอย
ก็เอากุ้งไว้ก็ที่นี่เอาหอยไว้
เออ เออนี่นี่ดีที่ว่าที่ว่าเลี้ยงหอยขายน่ะบ่
อ่า อันนี้กำลังแบบเทศนะกำลังเทศเทศ
เออ
อันนี้พวกผักอีตู้พวกผักอย่างปลูกผักไว้
เออ เออ
กิน อืม
<laughs> โอ้
ปลูกไว้ผักอีตู้
อืมอืม
กระพงกะเพรา
อืมอืม
ตอนนี้เป็นบะคุ้งก็เพิ่งปลูกไว้
อืม
รอรุ่นเบิ้งว่าจะปลูกหรือจะแม่
อืมขอท่าอยู่ครับโอ้
ถ้า ปลูกไว้
หาเฮากินข้าวก่อนเฮา
ไปหากินข้าวเฮา
อืม โอ้ครับผม อืม นั่งรถเก๋งมาแต่บ้าน เมื่อคืนนี่เกิดเรื่องบ่ดียางรถ
โอ้ยเซ็ง
<laughs> ช่วงขี่รถมา
กว่าจะฮอด
เที่ยวจังหวัดชลบุรีหม้องนี้ครับก็ออกจากบ้านผม
ตีหนึ่งตีหนึ่ง โอ้
ออกจากบ้านผมแถวกาฬสินธุ์แถวอำเภอตลาด
ไป
อืม
ไปเจอสร้างปะปะโบอยู่อีก
เออ
จนได้เปลี่ยน
อันผู้ใดขับรถผ่านแถวอำเภอกบินทร์บุรีปราจีนบุรีเนี่ยระมัดระวังครับ
โอ้อันนี้ต้องใช้ถ้วยว่ะ
เมื่อคืนนี่ก็เจอแล้วเพิ่นรถเพิ่นยางแตกตกหลุม โอ้ยซวยครับ เสียเวลาเพียสิมาฮอดนี่ก็ ตีหนึ่งตีสองต้องรอช่างเมื่อคืนครับ โทรหาช่างไปเปลี่ยนยางให้ปะยาง
อืม หกคัน ชั่วโมงเดียวอ่า
เออ ชั่วโมงเดียวต่อกันหน้าเลยพอ
ชั่วโมงเดียว
ตกหลุมหม้องเดียวเลยครับ
รถตกลงโมงเดียวอ่ะหกคัน
เออ เออ
จนกรมทางได้มาซ่อมให้ถ้าบ่ซ่อมให้ทั้งคืนน่ะน่าจะยาวอ่ะหลายสิบคัน
ครับ อืม
พวกล้อน้อยๆพวกรถเก๋งมันนี่
อืม
หรือกระบะแต่งซิ่งที่เขาใส่ยางเตี้ยแก้มเตี้ยอย่างโดน
อืม
จะง่ายหลาย
อืม
ช่วย
อืม
เสียเงินเปลี่ยนยางเป็นพัน
อืม
ขนาดยางเจ็ดเส้น ลาบหมู
ลาบหมูนะครับ
ฮะ ยังก่อ
กับข้าวมื้อนี้ มันจะเป็นอันนี้เป็นลาบหมู
ตะเวนมันขึ้นทั้งที่
ลาบหมูซื้อตลาดแถวๆนี้แหละครับเนี่ย
อืม
ลาบหมูนี่แกงปีใส่ใส่ไก่นะครับ
อันนั้นมันไปลมตัวน่ะ
อืม แกงปีใส่ไก่นี่นะครับเบิ่งเอาโลด นี่เบิ่งครับนี่ครับแกงปีใส่ไก่ อาหารอีสานบ้าน อันนี้ก็ปิ้งหมูครับปิ้งหมู
หมูลากลายเหรอ
อืมปิ้งหมู
อันนี้อิหยังใส่เอาที่นี่นะ ใส่นี่ก็บ่
อืมปิ้งหมู
เออเดี๋ยวต้องปิดต้องตั้ง
ครับ
ชิมเบิ่งกันนะ
อืม
นี่บอกมาแกล้ง
ครับ นี่แหละ
แต่ว่าจะหาซื้อบ่ได้ติตอนนั้น <laughs> ซื้อพ่อเลย
นี่วันสิหาซื้อบ่ได้แล้ว
อืม แซ่บอยู่ตอนนั้นเนาะ
อืม ต้องมันอันนี้ดิ
ไอ้มาแกล้งมาแข้งไหมกินกับลาบ
อืม
เข้ากันดีก็
เขาอยู่ ไม่บ้านเรากินดี
มันมันบ่ต่อเติม แล้วบัดนี้นะตะอันตู้มันนี่ได้ปิดมันสิแดดให้ส่องเข้ามา เข้ามาน่ะขาดหมดมันร้อน มันบ่ละมูบเข้าไปได้มันบ่ นี่อยู่ใต้มันก็สิบ่ แดดบ่ฮ้อนมันดอกสิทนน่ะพอ
เมื่อคืนกินข้าวบ่ลงเลย
เออ
<laughs> มาฮอดซัดเบียร์ขวดหนึ่งอาบน้ำนอน
อืม
เซ็งเนาะ
อืม
ยางแตกสองบ่พอมาเจอช่างขี้เมาอีก
อืม
ปะให้ก็บ่อยู่
อืมเจอ
แต่ว่าปะบ่อยู่ก็เปลี่ยนให้เฮาก็แม่นบ่ล่ะก็แทนที่สิประเมินว่า เฮ็ดจั่งใดเนาะ
อืม จริงแต่ว่าตี แต่ว่าตีสร้างคนแรกสร้างคนแรกเนี่ย เขาก็ว่าเขาก็คิดไปคิดมาโอ้ขนาดคนกาฬสินธุ์บ้านเดียวกัน
อืม อืม
ไม่คิดได้หรือวะ
มันมันกลายเป็นเซ็งสองเซ็งคูณสองอ่ะแม่นบ่
อืม
เซ็งที่ยางรถแตกก็ยังพอทนบ่เฮายังฮาๆบ่
อืม อืม
มาเจอช่างปะอีกโอ้อันนี้บ่ฮาเลยอันนี้บอกเลยเครียดเลยอ่ะ
อืม
อืม ค่าปะแปดร้อยแหม ปะเฮ็ดอูดๆอยู่เนาะ
อืม
ยังมีลมพิวออกอยู่ ฟูฟดบวกๆออกโอ้ อีกเจ้านึงบอกบ่เอาเลย เปลี่ยนเลยเขาบอกไปหาร้านใหม่มามาเปลี่ยน รอเพิ่นตั้งสามชั่วโมงวันโอ้ ปะยางสองเส้นนะสามชั่วโมงสุมเฮารอ
อืม
โอ้ บัดทีนี้ พอมาเห็นโอ้ยหนักกว่าเก่าอีกเมื่อยกว่าเก่าอีก คือจะเอาเอาขี้ตมอุด <laughs> อุดไว้เนาะ
อืม
ปะแนวใดวะ
มันมันอันนี้เนี่ย
อืม เอาขี้ตมอุดไว้นำวันโอ้
สร้างอย่างที่เขาหนาเงินเพราะหยังตัวหัว
อืม
เพราะว่ามันเด็กเด็กดื่นๆแบบเวลา
อืมเออเออเออ
แบบก็จะคิดว่า
อืม
โอ้ยกูสิคร้านลุกมาเฮ็ดนะมันดึกมันดื่นดอก
อืม อืม
มันก็เลยคิดราคาแพง
ที่ราคาแพงก็ที่เขาบอกว่าปะยี่สิบสี่ชั่วโมงอืม
อืม แต่ว่าที่จริงใจหนึงก็บ่อยากบ่ต้องใจหนึงก็แทนที่สิเพื่อเฮาเนี่ยเนาะแบบ
อืม
มันอาจจะว่าแพงกว่านี้นะเฮายังว่ามันแพงนี่แปดร้อย
อืมแพงแพงตัวปะซื้อแปดร้อย
อืมอืม
พอมาเจอจ้างผู้ที่สองมาเปลี่ยนยางให้เนาะ
อืม
เอาเอาน้ำพันหนึ่งบ่โอ้ยขนาดเปลี่ยนยางให้เลย
อืม
เอายางเปอร์เซ็นต์มาเปลี่ยนให้
อืม
เอาน้ำพันหนึ่งถือว่าโอเคบ่ราคาถือว่าโอเคนะมันบ่ล่ะ
อืม
เพิ่นก็เว้าดีนะแล้วก็เฮ็ดงานเร็วเนาะ ถอดออกแป๊บเดียวแล่นไป
อืม
ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบนาทีอะแล้วเนาะแล้วเลยเสร็จเพิ่นเอามาส่งให้หาพ่อใหญ่นั่นสามชั่วโมงอะโอ้มาตรฐาน
อืมน่าฝากมันร้านมันไกลๆหุ่นแต่ว่ากันว่าไกลๆอะ
มาเจอพ่อใหญ่อันนี้หนักหนักไปไงเลย
ร้านมันสิอยู่ไกลๆบ่
อันใด
ร้านเป็นอย่างนี้แหละเนี่ย <coughs> ที่เพิ่นปลาอย่างเฮาน่ะบ้านเราอยู่ไกลบ่อยู่ร้านเราอยู่ไกลก็เลย
โอ้เราเฮ็ดงานสะ
อืมทั้งเฮ็ดงานช้าทั้งร้านอยู่ไกลพร้อม
อืม
เราคิดว่าเดะ
จักไกลส่ำใดแต่เราเมานี่แหล้วอันหนักหนึ่ง
อืม
เขาไปใกล้บ่ได้หึ่งเลยกินละมุด
อืม
เพื่อเอายางตอนเอายางไปปะน่าจะเติมมาพร้อมละ
อืม
<laughs> เติมมานำ
อืม
ตอนงัดยางบ่เห็นนะบ่เห็นนายอันเนาะก็ย่างป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะมาพอแม่พอปะมาแล้วเอ้านายอันเพิ่นว่า <laughs> ว่ามันไผเพิ่นว่า
อืม
โอ้ปะยางกันจนสิเลี้ยวบ่แฮงให้ซุมข่อยท่า
อืมอืมมันช่วงเวลากลางคืนเด้เวลากลางคืนเขาเจ้าบ่ค่อย <coughs> เห็นหน้าเราเด้
อืมอืมอืม
มันมืด แต่ว่าคันยามกลางวันนี่ดีบ่ดีเห็นหลาย
อืมเห็นหลายแกงใส่ปีกสูลาบก็ได้เนาะสูลาบลาบเป็ดเลยเออลาบหมูอะ
ลาบ ลาบหมูอันนี้ลาบหมูลาบเป็ดลาบหมูเด้เนาะ
อืมลาบหมูอะลาบหมูในการกว่า
อืม
โอ้กินกับมะแข้งในการเนาะ
มันแซ่บเนาะ
เข้ากันดีเนาะ
อืมเรากินกันแค่กันนะบัดนี้ลาบหมูมันเข้ากันตั่ว
มาอยู่ชลบุรีในเมืองในเมืองก็กินดิบข้าวคือเก่าเอาดิบข้าวมา
เออ
เอาข้าวมาหนึ่งเป็นศอกมา
คนอีสานพ้อแต่คนกสิณเราหลายเว้ย
เนาะอยู่ตลาดก็ยังไปพ้อปะรถก็ยังไปพ้อ
เออ เออ <laughs> มีแต่คนกสิณ
คนก็กินมาหลาย
อืม เฮ็ดงานเฮ็ดการ เขาเจ้า
มาหาเงินเพิ่นว่าติ
เออมาขายเขาเจ้าขายของดีบ่ก็มาขายนำบ้านเรา
อืม ขายดีเลยเขาเลยมาขายอยู่
นักนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวหลายเนาะ
อืมเมืองท่องเที่ยว
พวกฝรั่งพวกเนาะ แถวพัทยาฝรั่งก็หลายหลาย พัทยา แต่ชลบุรีมัน บรรยากาศมันก็พออยู่ได้อยู่ แต่ว่าก็งานการมั่นคงก็มัน เงินเดือนได้หลายเนาะเพื่อนเนาะ น่าอยู่เดะ พออยู่พอกินวะ
อืม ว่าแต่เก่าเรา ย้อนไปเมื่อหลายๆปีที่แล้ว สองสาม ปีที่แล้วก็บ่ว่าแล้ว
เออ ลำบากอยู่ บ่หมายถึงว่าได้เงินดีบ่หรือไง
อืมเรื่องเงินดี
อืม
ไว้ผ่อนทั้งรถทั้งบ้านผู้เดียว <laughs> สี่ประตู
เออ
X Series ขายนะ
อืม
จัดผู้เดียวเลยบัดทีนี้มา นี่แหละมันซบเซา
อืม
วิกฤต เศรษฐกิจมาบ่ ผลกระทบรถไฟฟ้าเข้ามาโอ้หนักเลย
หนักแล้ว ช่วงโควิดแต่กี้ตัวได้เฮ็ดงานอยู่โรงงานบ่
เออเฮ็ดน่ะ
อืม โรงงานบ่ปิดบ่
ว่าได้สลับกันเฮ็ดนั่นแหล้ว สลับวันหยุดอ่ะ
อืม
แบบหยุดเขาให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะช่วงนั้นก็วิกฤตคือกันนะช่วงนั้น
อืม
ช่วงนั้นเขาทันได้ซื้อบ้านช่วงนั้นเขาอยู่ห้องอยู่
อ๋อ อ๋อ อืม
กำลังจะซื้อล่ะ
อืม อืม
เสร็จจากโควิดเสร็จเวลาก็ซื้อพอดี
อืม
เออเพื่อนลืมอะไรอยู่วะ
อืมซุมมาพักอยู่ใกล้ๆกันนี่โตบ่ค่อยได้คุยนำเขาเลยแม่นบ่
ไอ้เนี่ย
อืม
ก็คุยอยู่ แต่เขาเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งอ่ะรุ่นน้องอ่ะ
อืม อืม
เลิกงานมาก็ตั้งวงกินเหล้าเลย
อ๋ออืม
ไม่แต่ได้นั่งเที่ยงคืนไปเรียกเขาจังเลิก
อืม
บางเรื่องตีนึงก็ยังมี
อืม
ถ้ามีบอลมีมวยเนี่ยเอาทีวีออกมานั่งเชียร์กันอยู่นี่เลย
อืม อืม
เขาไม่สิไปกล้าเขาแกล้งเขา
อืม
เขากินเด้อ
เออ
เขากินเด้อเขาอยู่ของเขาไปละ เขาก็ซื้อมากินเท่าละขวดสองขวดเพื่อนแต่เก่านั่งกินป๊อกผู้เดียวนี่เปิดเพลงฟังนั่งเล่น
เออ เออ
โทรศัพท์ไปนะ
อืม
กินป๊อกป๊อกขวดนึงสองขวด อาบน้ำนอนน่ะ
อืม
โดนๆสิมีหมู่มาหากันนั่งกินหน้าบ้าน ถ้าหมู่มาน่ะยาว
อืม
ไว้สี่ห้าทุ่มเบิดเบียร์เป็นลังเหรอจังสิเลิก สามขวดสามขวดเพิ่นว่า
อืม
อือที่เขาบอกว่าสามขวดบ่มี บ่มีจริงนะสามขวด <laughs> มีจริง
เขาบ่ กินเหล้ากินเบียร์ของเขาบ่กิน
ผมบ่กินเหล้ากินเบียร์แล้ว
นายอันบ่กิน
เจ้าของมาไปนี้